สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย มาเจอกับช่องยายวันพาส่องเลขอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ได้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากอีกคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 11 ปี 63 ใบแรกอันนี้เป็นของอาจารย์โกยบ้านไร่ค่ะพี่น้องค่ะ ของอาจารย์โกยนี่ก็แม่นอยู่เด้ค่ะ เป็นแม่น เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่น่าติดตามอยู่คือกันค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยนำมาฝากมาต้อนพี่ต้อนน้องเนาะค่ะเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อพี่น้องเด้อ ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขนำเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเลขบนค่ะ มันสิแยกมาให้บนล่าง อันนี้เป็นเลขล่างค่ะ เลขล่างเพิ่นสิเด่น 8 กับ 9 80 81 86 89 90 91 96 99 เพิ่นสิวงกลมแดงๆมาให้ 80 กับ 81 90 กับ 91 นะพี่น้องเนาะ อาจารย์โกยมื้อนี้มากับแผนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ แผนพารวยนี่ให้บ่หลายโตค่ะ ให้มาหางเดียว งวดก่อนก็ให้ 640 ก็เข้า 4004 ตัวเดียวค่ะ งวดนี้ให้ 686 แล้วก็ตัด 68 ตัวเดียวโดดๆค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแผนพารวยนี่ อันนี้เป็นงวดที่ 3 เลยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ งวดที่ 3 แล้วค่ะ ที่เพิ่นเข้ามา แม่นบ่ค่อยค่ะพี่น้องค่ะ ฝากเอาไว้ติดตามผลงานของเพิ่นอีกเจ้าหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย มีมาฝากสองแอดสองอาจารย์ค่ะพี่น้อง ขอพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อค่ะ รวยๆเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นี่เด้อจ้า